8000บริษัท CP เมจิจำกัดด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
นี่ถือว่าจุดขายเลย วันนี้มาเจอกับฟ้า
จะห่างกันพอสมควรนะครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันธรณีมวยไทยนี่
ครบยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูโอ้ย ว่าดึงสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด
หมายบวกเพชรยินดีนะครับก็จัดโดยผู้ด้วยนะครับเสาร์นี้แล้วนะครับที่เวทีมวยชั่วคราวข้างโรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาจังหวัดสง
ไพรต้นตลับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 020160000 หรือว่าที่ไลน์แอดทีวี999นะครับมาแล้วคู่แรกหยกนาทีกล้วยบางคอแหลมมารับเงินโล่เงินด้วยนะครับโล่เงินกล้วยเดินครับร่วมสนุกกันนะครับอัดฉีดแบบเรียลไทม์ตอนนี้ตามกันต่อลองคู่เอกของเราสายเพชรกับฟ้า
ต้องขยับเข้าหานะครับรูปร่างช่วงชกแข่งมีออกได้ดีนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแม่นได้กาดตกไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โหอาวุธตีนซ้ายหน้าดีดสูงอ้าวเจาะล่างกันไปครับไปนาทีครึ่งครับยก2อ้าวแข้งขวาสวยครับคนเหล็กตัวเล็กครับพี่บอล
ครับโอ้ย มาตอนนี้ใน ดูมาชวนทะเลาะในเลยครับสายเพชร โอ้ไปเข้าไป อุ้ยศอกศอกเอานี่ครับแลกศอกแลกศอกกันแล้วตอนนี้ ยัดไป โอ้โหดู มาฟ้าลิขิต นี่ครับสายเพชรโอ้โหแกก็มีทุกรูปแบบเหมือนกันครับ
พยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในนะครับฟ้าลิขิตก็คอยกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงนี่โอ้โหมาโต้คืนแต่ละเม็ดนี้หนักๆแรงๆนี่ดูว่ารูปร่างช่วงชกจะเสียเปรียบเอาอีก
1-2 ของฟ้าลิขิตมีตัดลำตัว ที่กล้าดวลกล้าแลกอยู่แล้วครับ
เพชรสายเพชรบอกของชอบเลยหมดยกก่อนครับ มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดนะครับให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัว 20160000 หรือว่าที่ไลน์อาทีเมเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับโอ้ย
เอาละครับไปนะครับสายเพชรแต่ว่าโอ้ยโดนดักแทงเข้าไปนี่สะดุ้งหยุดแล้วก็มาโดนอีกเม็ดหนึ่งนี่หล่นเลยกรรมการยุติการชกเลยครับ
ครับนี่อาจารย์ธลินชูมือให้ผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินครับฟ้าลิขิตอพิมลศรีครับโอ้ยก3ครับ ยก3